ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้นะครับก็จะมีดาวย้ายทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันนะครับก็คือมีดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาฟังในวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมฝากกดติดตามช่องของเรานะครับเพราะว่าช่องของเราเนี่ยเป็นช่องที่บอกสถิติจากดวงดาวนะครับจากดาวย้ายนะครับโดยแบ่งเป็นคนสิบสองลัคนาราศีครับซึ่งลัคนาราศีนั้นเนี่ยไม่เหมือนกับราศีแบบทั่วไปนะครับราศีแบบทั่วไปจะไม่ใช้เวลาเกิดครับแต่ลัคนาราศีต้องใช้เวลาเกิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะฟังช่องของเรานะครับควรจะรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนนะครับถ้ายังไม่รู้ก็ง่ายมากๆเลยครับเพราะว่าช่องของเราเนี่ยเรามีระบบเป็นของตัวเองนะครับให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ติดตามเนี่ยสามารถเช็คดูได้ทุกๆคนเลยครับเพียงแค่ใช้ ไลน์ นะครับเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอดซินแสครับ แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับจากนั้นกดที่ปุ่มผูกดวงนะครับกรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาเกิดของคุณนะครับจะเป็นตัวกำหนดลัคนาราศีที่ถูกต้องครับทั้งหมดนี้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาฟังลัคนาราศีของคุณกันเลยครับลัคนาราศีกรกฎครับดาวดวงแรกที่ย้ายเข้ามาในเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือดาวศุกร์หรือว่าหมายเลขหกนั่นเองนะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งแปดนาฬิกานะครับก็จะส่งผลตั้งแต่วันที่สองกันยายนจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งการเงินครับก็แปลว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยการเงินจะดีขึ้นครับเพราะว่าดาวศุกร์หรือหมายเลขหกเนี่ยโดยตัวเขาเองเนี่ยเขารับผิดชอบในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะครับแล้วก็รับผิดชอบอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่เป็นเรื่องสำคัญนะก็คือเรื่องของความรักนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเกณฑ์หนุ่มสาวนะกำลังอยู่ในวัยที่เจริญพันธุ์นะเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะก็จะมีเรื่องความรักมากหน่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ในวัยที่เลยจุดนั้นไปแล้วนะครับเช่นมีครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาโฟกัสหรือว่ามาสนใจที่เรื่องการเงินแทนนะครับสำหรับดาวเข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาแปลว่าหาเงินได้ง่ายหาเงินได้สะดวกขึ้นนะครับหรือได้เงินจากเพศตรงข้ามนะครับเพราะว่าพอเป็นดาวศุกร์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะว่าเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการเงินคนเราจะมีรักได้เนี่ยมันก็คือถ้าโดยธรรมชาตินะโดยธรรมชาติแบบทั่วไปแบบสมัยโบราณนะก็เรียกว่ามีสองเพศใช่ไหมก็คือเพศชายกับเพศหญิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เงินจากใครเราก็จะได้เงินจากเพศตรงข้ามกับเรานะเพราะมันจะทำให้เกิดความรักกันได้ใช่ไหมแต่สมัยนี้เราอยู่ในยุคสมัยวิชาความรู้เนี่ยมันต้องอัปเดตให้ทันยุคทันสมัยด้วยแปลว่าในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงเพศสภาพที่แตกต่างจากเราแต่อาจจะหมายถึงเพศตรงข้ามในด้านรสนิยมที่แตกต่างจากเราก็ได้เหมือนกันอ่าผมพูดอย่างนี้เข้าใจเนาะนะน่าจะเข้าใจนะแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากเรื่องสวยๆงามๆนะครับเพราะว่าดาวนี้เป็นดาวที่ชอบความสวยความงามชอบของดีของราคาแพงของหรูหรา นะเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดไปเนี่ยถือว่าเข้าทางละนะส่วนในเรื่องของความรักนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีบ้างเหมือนกันแต่พอดาวเข้าตำแหน่งการเงินเนี่ยการเงินก็จะเด่นกว่านะอาจจะเป็นลักษณะของการเสียเงินเพื่อซื้อความสุขชั่วครั้งชั่วคราวอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสิ่งที่อยากจะเสริมให้รู้นะครับก็คือว่าเราต้องรู้ครับว่าดาวอะไรเข้ามาเจอกับดาวจริงในบาร์โค้ดชีวิตของเรานะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยจะมีบาร์โค้ดชีวิตเป็นของตัวเองซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีเหตุผลเดียวเท่านั้นนะก็คือคุณต้องจากโลกนี้ไปแล้วก็กลับมาใหม่นะกลับมาใหม่ต้องมาเจอช่องของเราด้วยนะต้องมาช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับเราจะได้รับฟังแล้วก็ได้เ, เกิดความรู้และสติปัญญาแบบนี้นะครับนี้ดาวที่ชอบดาวศุกร์เนี่ยก็คือหมายเลขสามหรือดาวอังคารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในช่องแปดนาฬิกานี้ใครมีเลขสามอยู่ก็จะเป็นหกเจอสามแบบนี้เนี่ยก็เงินมาง่ายเลยนะครับเพราะว่าเป็นเลขคู่คู่มิตรกันเป็นคู่เสน่ห์กันนะครับแต่ถ้าเกิดในทางกลับกันนะครับกลับกันก็คือมีเลขเจ็ดอยู่แบบนี้นะครับจะกลายเป็นหกมาเจอเจ็ดอันนี้ไม่ดีเลยเพราะว่าเป็นคู่ศัตรูกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเสียเงินแบบไม่ทันตั้งตัวหรือว่าเสียเงินก้อนใหญ่โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นเลขอื่นๆนะครับไม่ต้องกังวลไปผมอาจจะไม่ได้พูดในคลิปแต่คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันซินแสบาร์โค้ดชีวิตแล้วนะครับทาง ไลน์ นะเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ เป็น ไลน์ Official นะครับจากนั้นนะคุณจะกดอ่านได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นแอปที่เริ่มต้นใช้งานฟรีด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ไปเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วนะแล้วหมดอายุไปแล้วลองไปกดดูที่ปุ่มแจกวันแอปเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเมนูทุกเมนูเนี่ยอยากให้ลองกดนะครับมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วหลายท่านเนี่ยไม่ไม่กล้ากดกดไปเถอะครับมันไม่มีงานการเสียตังค์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้กล้ากดไปเลยนะครับมันไม่มีอะไรร้ายแรงไม่มีระเบิดบุ้มโทรศัพท์คุณระเบิดไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับยิ่งกดยิ่งรู้ยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะคิดแต่ว่ามันไม่เหมือนอย่างที่เราตั้งใจคิดเอาไว้เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนแต่ละท่านที่ดูผมเนี่ยภาพในหัวท่านเนี่ยโปรแกรมมันเป็นยังไงผมคงไปทำให้เหมือนในภาพในสมองของท่านเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำเป็นภาษาไทยอยู่แล้วลองอ่านดูครับรับรองว่าเข้าใจอย่างแน่นอนครับนะดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสี่ดาวพุธนั่นเองหมายเลขสี่ดาวพุธจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งแปดนาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่สองกันยายนจนถึงวันที่สามตุลาคมนะครับก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับเมื่อกี้นี้ดาว ศุกร์ใช่ไหมครับแปลว่าช่องนี้ก็จะเป็นช่องการเงินนั่นเองครับเมื่อพุธย้ายเข้ามาการเงินแปลว่าอะไรครับต้องรู้อันที่หนึ่งก่อนรู้ว่าพุธเกี่ยวข้องกับเรื่องใดๆนะซึ่งดาวพุธเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการเจรจาการพูดคุยการพบปะกันนะครับแปลว่าอะไรครับการพูดคุยพบปะเจรจาในช่วงนี้ทำให้เกิดเงินนั่นเองครับเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากเรื่องของดวงเรื่องของดวงดาวเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากมันคือเรื่องสถิตินะครับแต่ว่าจะพูดให้มันยากก็พูดได้จะพูดให้มันง่ายสื่อสารแบบผมเนี่ยก็พูดได้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบนะครับเผื่อใครเนี่ยอาจจะเบื่อวิธีการหรือสไตล์การพูดของผมนะครับผมขอแนะนำช่องลูกศิษย์ของผมนะครับเป็นช่อง YouTube นะชื่อว่าช่องหมอดูลึกลับนะอาจจะเผื่อมาไปฟังเป็นเอ่อเป็นสไตล์แบบเอ้ยไม่ต้องเห็นน่องเห็นหน้านะแล้วก็ฟังนะบทวิเคราะห์ได้อันนั้นก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวพุธนะให้คุณตั้งแต่วันที่สองกันยาไปจนถึงวันที่สามตุลาคมเลยนะครับมีนัดลูกค้านัดช่วงเวลานี้จะดีมากนะรีบคุยรีบจบ นะก็จะได้เงินเร็วนะแต่ถ้ายืดเยื้อออกไปเนี่ยดาวมันย้ายไปในตำแหน่งอื่นรับประกันไม่ได้ละว่าจะได้เงินหรือเปล่าก็อาจจะได้ก็ได้นะหรืออาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเรามีดาวอะไรรองรับอยู่ตรงนี้แหละมันคือเสน่ห์หรือจริงๆแล้วมันก็คือความแตกต่างระหว่างบุคคลนั่นเองการฟังผมเนี่ยมันเป็นเพียงภาพกว้างแต่ภาพเจาะลึกเนี่ยคุณต้องไปอ่านเอาเองในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตใน ไลน์ โอ เอ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะเพราะอันนั้นเนี่ยผมทำให้คุณหมดอยู่แล้วนะครับ ดาวพุธเนี่ยชอบดาวจันทร์เพราะว่าสี่กับสองเป็นคู่มิตรกันนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยไม่ชอบราหูนะเพราะฉะนั้นสี่กับแปดเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันนะแบบนี้ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองครับอาทิตย์จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งเจ็ดนาฬิกานะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนไปจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสังคมครับเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเรื่องของความมั่นใจความเป็นผู้นำนะครับการทำอะไรเนี่ยอย่างเด็ดขาดแน่วแน่มั่นคงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าคุณจะเป็นที่รู้จักในหมู่เพื่อนฝูงสังคมนะหรือคุณจะมีความโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูงสังคมนะครับรวมไปถึงผลงานของคุณเนี่ยก็จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นด้วยนะก็เรียกว่ามีความโดดเด่นมากขึ้นบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลขห้าอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับมันจะเป็นหนึ่งกับห้ามาเจอกันนั่นเองนะอันนี้เนี่ยถือเป็นดาวคู่มิตรกันเลยนะครับแต่ถ้ามีเลขสามอยู่ให้ระวังความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในสังคมที่เราอยู่นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างดีที่สุดกับแย่ที่สุดให้คุณฟัง สำหรับเลขอื่นๆอย่างที่ผมบอกไปแล้วคุณไปอ่านเจาะจงของตัวคุณเองได้เลยที่ LINE OA ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับดาวดวงสุดท้ายครับที่จะมาย้ายปิดท้ายในเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือดาวศุกร์หรือว่าหมายเลขหกนั่นเองใช่แล้วครับย้ายหัวย้ายท้ายเลยก็คือย้ายก่อนต้นเดือนแล้วมาปิดท้ายปลายเดือนนะครับก็จาก แปดนาฬิกาเคลื่อนที่เข้ามาที่ตำแหน่ง เจ็ดนาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งสังคมนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับตรงนี้จะทำให้คุณมีเสน่ห์มีความโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูงนะครับมีเป็นที่รักใคร่ชอบพอนะเป็นจุดเด่นในกลุ่มเพื่อนๆนะครับนะคือมีเราแล้วเขาสนุกสนานร่าเริงไม่มีเราแล้วงานกร่อยๆนะเรียกว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วก็แต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานที่หรืองานที่เราไปนะครับรวมไปถึงอาจจะแต่งตัวให้สวยหล่อดูดีเป็นพิเศษโอ้อันนี้ก็จะยิ่งส่งเสริมโดดเด่นเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเลขหกเนี่ยก็จะชอบเลขสามนะครับแล้วก็ไม่ชอบเลขเจ็ดนั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยก็เป็นดาวย้ายนะในเดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพรวมนะครับของดาวย้ายประจำเดือนกันยายนนี้ครับสำหรับใครนะครับที่อาจจะเบื่อหน้าผมแล้วนะครับผมแนะนำนะครับขอแนะนำช่องลูกศิษย์ของผมนะครับช่องหมอดูลึกลับครับถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมไปกดฟังกดติดตามด้วยนะครับเผื่อจะได้ถูกจริตของคุณนะครับอาจจะมีอะไรที่แปลกใหม่รสชาติแปลกใหม่บ้างนะครับบางทีดูผมคนเดียวอาจจะเบื่อได้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้โปรแกรมนะครับก็อย่าลืมนะครับเรามีระบบให้คุณใช้ฟรีนะครับเพียงแค่คุณเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ครับแล้วก็แอดซินแสครับ Z I N Z A E ครับกดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับก็คือใส่แค่วันเดือนปีเวลาเกิดนะครับจังหวัดที่เกิดแล้วอย่าลืมใส่โค้ดสี่ห้าหกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่โค้ดเนี่ยคุณจะได้ใช้งานฟรีเพียงแค่เจ็ดวันครับแต่ว่าถ้าใส่โค้ดสี่ห้าหกมานะครับจะได้ใช้งานฟรี สามสิบ วันด้วยกันครับทั้งหมดนี้นะครับไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าเราไม่เก็บข้อมูลส่วนตัวของคุณเลยครับคุณไม่ต้องกรอกชื่อนามสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรประชาชนบัตรเครดิตไม่มีการกรอกเลยนะครับเมื่อครบสามสิบวันระบบจะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติครับคุณเท่านั้นครับที่จะเป็นคนตัดสินใจว่าคุณจะเลือกต่อด้วยสายไหนครับมีสายเปย์และสายบุญครับสายเปย์ก็จ่ายเงินใช้งานต่อครับแต่ถ้าเป็นสายบุญนะครับก็แชร์ให้เพื่อนใช้งานฟรีครับและตัวคุณเองก็จะได้ใช้งานฟรีด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับเราเตรียมไว้ให้คุณแล้วนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา